สำหรับใครที่ชอบเทรดใน Time Frame M1 หรือชอบเทรดแบบระยะสั้นๆนะครับ วันนี้ผมมีระบบเทรดเอาใจสายซิ่งมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะครับ เพียงใช้ indicator เพียง 1 ตัวนะครับ มาช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเทรดทำกำไรในทองคำ Time Frame M1 ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายท่านดูช่องเรานะครับ แล้วก็นำระบบไปเทรดทำกำไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยกดไลค์หรือกดติดตามช่อง Kc Forex Trading เลย ยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามช่อง Kc Forex Trading ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเทคนิคทำกำไรดีๆ ที่เรียบง่ายและใช้ได้จริง เพราะการเทรดไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ที่สำคัญต้องใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ย Time Frame M1 นะครับ spread ของโบรกเกอร์ IUX เนี่ยในบัญชีรอค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ จะเห็นว่า spread เริ่มต้นของทองคำอยู่ที่ 5 จุดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนเทรดใน Time Frame M1 จะทำกำไรได้ยากมากๆนะครับถ้า spread กว้างจนเกินไป ผมขอแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX สายเทรดทองต้องห้ามพลาดโบรกเกอร์ IUX เทรดทองคำ spread เพียง 6 จุดในบัญชีรอ รับฟรีทันทีโบนัส 30 เหรียญเพียงสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ มีเลเวลเลทให้ใช้สูงถึง 1 ต่อ 3,000 เริ่มเทรดขั้นต่ำเพียงแค่ 10 เหรียญ ฝากถอนไวทันใจนักลงทุน run กำไรแบบได้เปรียบด้วยบัญชี free swap ตอบโจทย์ด้านความปลอดภัยด้วยใบอนุญาต FSCA และ MISA สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้า dashboard มีแชท support ไทยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง spread ต่ำทำกำไรได้เปรียบกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในเรื่องของการลงทุนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และบริหารจัดการเงินให้ดี ลงทุนอย่างมีสติ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มตั้งค่า indicator ไปพร้อมกันนะครับ ไปที่ Insert มาที่ Indicator นะครับ มาที่โหมด Trend นะครับ มองหาคำว่า Bollinger Band นะครับ คลิกเข้าไป Period ที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ Period 90 นะครับ Deviation คือ 2 นะครับ กดโอเคเข้าไป เราก็จะได้เส้นแบบนี้มา เงื่อนไขที่จะใช้เข้าเทรดนะครับ ง่ายมากๆ กรอบด้านบน upper band เป็นแนวต้าน กรอบด้านล่าง lower band เป็นแนวรับ เส้นกลางเป็นได้ทั้งรับและต้าน มาดูเงื่อนไขนะครับ เมื่อกราฟลงมาอยู่ใต้เส้นกลางนะครับ และมีการกลับเข้าไป retest เราจะใช้โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะครับ สิ่งที่เราต้องรอก็คือรอการปิดเป็นแท่งแดง เมื่อปิดเป็นแท่งแดงเสร็จเรา take action sell ทันทีนะครับ ตรงจุดนี้ ส่วนระยะ TP เก็บได้ตามความอดทนของเทรดเดอร์นะครับ ณ ที่นี้ให้เก็บ TP ที่ 1 เท่านะครับ จุดนี้ก็วิ่งไปได้สูงสุดถึง TP 3 เท่านั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีจุดนี้นะครับที่มีกราฟเนี่ยหลุดลงมานะครับ จังหวะที่เขาหลุดลงมาเนี่ยเรารอสักพักหนึ่งนะครับ ให้เขาหลุดอย่างชัดเจนก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบ take action แต่อย่างใดนะครับ เมื่อเขาหลุดลงมานะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟบริเวณโซนนี้นะครับ ชนที่บริเวณกรอบ lower band นะครับ แล้วปิดเป็นแท่งเขียว เราใช้จุดนี้เป็นจุด take action buy นะครับ เก็บ TP 1 เท่า หรือเก็บได้มากกว่า TP 3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมีกำไรก็ต้องมีจุดขาดทุนใช่ไหมครับ มันเป็นของคู่กันในทุกระบบ เดี๋ยวมาดูจุดที่ขาดทุนกันบ้างนะครับ กราฟบริเวณนี้เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นมีการปิดแท่งแดงกลับลงมานะครับ ถ้าเรา take action sell ตรงจุดนี้นะครับ โดน SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบรกกลับขึ้นไป นะครับ ปิดแดงลงมา บริเวณนี้เรา take action sell เก็บ TP 1 เท่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิ่งมาถึง TP 2 เท่านะครับ กราฟดันราคากลับขึ้นไปเบรกขึ้นไปเรายังไม่ทำอะไร เรารอให้กราฟกลับลงมานะครับ ปิดแท่งเขียวนะครับ บริเวณเส้นกลาง เรา take action buy จุดนี้โดน clear SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นมีการปิดแดงและปิดเขียวอีกครั้งนะครับ take action buy อีกครั้งเก็บ TP 1 เท่าได้นะครับ ดันกลับลงมานะครับ แล้วก็มีปิดเขียวขึ้นไปนะครับ take action buy นะครับ ถ้า SL ต่ำให้ SL ที่เส้นกลางนะครับ เก็บ TP 1 เท่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กราฟดันราคาขึ้นไปนะครับ ถึง upper band ตรงจุดนี้ควรปิดเป็นแท่งแดงแต่ไม่ปิดนะครับ เราก็ไม่ได้ take action sell นะครับ กราฟหลุดออกไปนอกกรอบเราไม่ทำอะไรนะครับ รอกลับลงมาเป็นแท่งแดงนะครับ ค่อย take action sell นะครับ จุดนี้ก็ sell SL ที่กรอบด้านบนนะครับ เก็บ TP 1 เท่านะครับ กราฟลงมาที่เส้นกลางปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ เปิด buy นะครับ เก็บ TP 1 เท่านะครับ กราฟลงมาอีกนะครับ ปิดเป็นแท่งเขียว เปิด buy เก็บ TP 1 เท่านะครับ ลงมาอีกนะครับ ปิดเป็นแท่งเขียว เปิด buy เก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเขาลงมาอีกนะครับ เปิด buy เก็บ TP 1 เท่า เป็นการเก็บสั้นที่เทรดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ต้องระมัดระวังกรณีที่ SL ติดต่อกันเช่นเดียวกันนะครับ ควรมี limit loss หรือไม่ก็ดอดาวในแต่ละวันนะครับตรงนี้ก็ buy ได้เก็บสั้นๆได้นะครับ ลองเลื่อนกราฟไปดูในอดีตดูบ้างนะครับว่าสามารถ take action ได้ไหมนะครับ เช่นบริเวณโซนนี้นะครับ กราฟดันราคาขึ้นมานะครับ ทะลุขึ้นมาเสร็จ ชนกรอบ upper band ปิดแดงนะครับ เรา sell นะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย กราฟหลุดลงมาปิดเขียวนะครับ ช็อตนี้เนี่ยโดน SL นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องรอให้เขาปิดเขียวอีกครั้งนะครับ เช่นโซนนี้ปิดเขียว เปิด buy นะครับ เก็บ TP 1 เท่า กราฟดันราคาขึ้นไปนะครับ ปิดแดงช็อตนี้นะครับ เรา sell เก็บ TP 1 เท่าไม่ถึงนะครับ กราฟไม่ถึงก็วิ่งกลับไปโดน SL นะครับ จุดนี้ปิดแดงลงมานะครับ เรา sell SL ที่กรอบด้านบนเก็บ TP 1 เท่าได้พอดีนะครับ กราฟก็ขึ้นไปนะครับ บริเวณนี้กราฟขึ้นมานะครับ ปิดเป็นแท่งแดงแต่ไม่สามารถลงมาใต้ upper band ได้นะครับ ก็ต้องปล่อยไปนะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้เนี่ยเราใช้เงื่อนไขเสริมได้นะครับ โดยการที่ถ้าเขาปิดขึ้นไปเป็นเขียวแบบนี้ก็ take action buy เก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องไปปรับใช้เพิ่มเติมดูนะครับ ปิดแดงตรงจุดนี้ sell นะครับ โดนเคลียร์ SL ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยปิดแดงนะครับ เปิด sell เก็บ TP 1 เท่าได้นะครับ ลงมาไม่ถึงเส้นกลางไม่ได้ take action นะครับ แท่งนี้ปิดแดงนะครับ เปิด sell โดนเคลียร์ SL นะครับ ปิดแดงอีกนะครับ sell ไปนะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีการปิดแดงที่แท่งนี้นะครับ ก็ sell นะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ กราฟหลุดลงมาเราต้องรอ buy ด้านล่าง เราก็ไม่ได้ buy ตรงจุดนี้นะครับ ดันราคาขึ้นมา test ปิดเป็นแท่งแดงแล้วก็ sell เข้าไป จุดนี้ก็โดน SL นะครับหลังจากนั้นดันราคาขึ้นมานะครับ ชนเส้นกลาง take action sell นะครับ จุดนี้ก็เก็บกำไร TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดแดงอีกนะครับ ตรงจุดนี้โดน SL ไป บริเวณนี้ปิดแดงนะครับ โดน SL ไปนะครับ ดันราคากลับขึ้นมานะครับ ปึ้ง ชนกรอบ upper band ปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ก็ sell นะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูเหมือนว่าระบบเทรดนี้มันอาจจะง่ายนะครับ แต่คุณสามารถทำให้มันยากได้ด้วยการ overtrade เมื่อไหร่ที่คุณเริ่ม overtrade มันก็จะเป็นเหตุให้คุณเกิดอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความกลัว ความมั่นใจ และสุดท้ายคุณก็จะสูญเสียวินัยในการทำตามเงื่อนไขของระบบ และจุดจบก็คือพอร์ตแตก ระบบเทรดอาจจะดูง่าย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถรอได้ในจุดเข้าที่เป็นเงื่อนไขของระบบ ทบทวนฝึกซ้อมและ backtest ให้มาก มันจะช่วยเปลี่ยนเรื่องยากให้กลายเป็นนิสัย และคุณจะทำกำไรได้อย่างยั่งยืนสำหรับใครที่ยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ไม่ได้ทำแผนเทรดรายวัน หรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้น ก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ